พอบักดาวีกับ
ไอ้พวกที่เซียนพระเล่นพระสมเด็จกันน่ะ พระสมเด็จน่ะ มันสร้างมาปีไหนสมัยรัชกาลที่ 4ตอนสมเด็จโตเป็นคนสร้างมีเนื้ออิทธิเจมีพิมพ์นู้นพิมพ์นี้พิมพ์เส้นได้พิมพ์ใหญ่ ไอ้พวกเซียนมือใหญ่ๆนะกูจะบอกมึงให้ พอพระอยู่กับมึงนะมึงบอกว่ามีผมขอบข้างตัดอย่างนี้เจดีย์ครอบซุ้มใหญ่ พอกูมีมั่ง มึงบอกว่าของกูไม่แท้ มึงเกิดทันท่านหรือเปล่ามึงก็เกิดไม่ทันท่านบางคนมึงอายุน้อยกว่ากูอีก พอของกูเหมือนของมึงทุกอย่างมึงว่าของกูปลอมแหมขอบต้องตัดมีผงตามีผงแดงของวัดทุ่งเศรษฐี พออยู่กับกูแม่งของปลอมพออยู่ของมึงนี่เม็ดนี้ก็ใช่อะไรก็ใช่ ไอเซียนผ้ามือใหญ่ๆนะมึงรวมกัน 4-5 คนมึงแล้วมึงบอกว่าของนี้แท้ พวกมึงก็อุปโลกขึ้นมาชาวบ้านเขามีผ้าเหมือนของมึงทุกอย่างสวยกว่าของมึงด้วยมึงจำ